สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีบาโบ
สำบายดี สำบายดีบ่าวทอง
มามาแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บๆอีกแล้ว
บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย
ห้วย
<laughs> ตำถั่ว
ตำบักถั่ว
นี่มื้อนี้มาก็ตำถั่วแล้วก็ ปลาขาวน้อย
ปลาขาวหน่อยเมนูอีสาน
ปลาขาวแม่น้ำโขงพี่น้อง
โอ้
แล้วก็สิมีแจ่วนำนี่แจ่วอันนี้เป็น แจ่วแคบหมู
แจ่วแคบหมู
ที่เด็ดพี่น้องเอ้ยที่เด็ดที่เด็ด
มันโตอีหยังนี่ตะมูตะมีเนี่ย
นี่เห็นผู้ใดฮู้บอกเลยเด้อนี่
นอนบ่
เนี่ยแมงจุจีพี่น้องเอ้ย
จุดจี ที่อยู่ในกองขี้ควายนั่นน่ะ
หากินยากเด้ แมนแมนแมน
ว้าย
นี่หากินยากเลยพี่น้อง
มา
นี่กับไอ้หมากอันนี้ มะเขือพวง
หมักแข้ง
แมน ผักกับบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย
เน้นแนวกิน
แมนมาก่อนสิลงมือก็คือว่าแหล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดเป็นกำลังใจเด้อแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องมานี่ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวเก่านี่
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง โอ
ส้องคนมื้อนี้มากับบาโบ
อยากแห้งอะไรอายอดใจเอาไว้เลย
มา บ่อะไรอย่าห่างหิวแล้ว
10 ปีลำ20
ลุย
ปีลำ บ่ได้กินกุจียักเทื่อ
หากินยากเด้แมงกุจีนี่ จังไดใส่นี่บ่ได้สิโรยเลย
ตามที่เจ้ามักแบบไหน
เอาโรยน้ำก็ได้
มันจะสาใจ
นี่ แมงกุจี
มา โอ
ปลาโถ
้
นี่อันนี้หอมๆนี่ปลาขาวหน่อย
จัดแม่อ้ายจัดแม่ มา
คำแรกแหกหมานปลาก่อน
กุจี เอา
ยุบเอา ตำถั่ว
หมักแพงเอา
มะเขือพวงอันนึงเอา ยุบเอาแล้วเด้อเนี่ย มันกุจี หากินยากยากบ่ค่อยมีหรอกสมัยนี้คุมื้อ
อืม
หลายสิบปีบ่ได้กิน
หอมมัน
หลายสิบปีบ่ได้กินแมงกุจี
แซ่บอายแซ่บ แจ่วแคบหมู
แจ่วแคบหมู
อืม
แจ่วเอง มีใครเคยกินบ่ แจ่วแคบหมูน้ำพริกแคบหมูน่ะ พริกแห้งคั่วพริกแห้งแล้วก็ ใส่ข่าอ่อนขั่วนำ กระเทียม หอม
คนบ่เคยกินอ่ะ มันก็จะ กินได้วะ
มันต้องลองเด้ ความแซ่บบ่แซ่บ รับคนมากกว่าแซ่บเด้แซ่บสำหรับข่อย ปลาขาวหน่อยโอ้ หอม
อืม อืม
เห็ดป่น แซ่บปลาขาวหน่อย ยุบเอา
โอ้ อุดมสมบูรณ์แนวกินแท้
อันนี้บ่ได้หาเองหรอก ก็ฝากมาให้พี่น้อง ฝากมาให้ตั้งแต่อุบลพุ่นแหละ
แซ่บอยู่อ่ะ
ปลาแม่น้ำโขง
เอามาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากก็มาผู้ใดบ่อยากก็แล้วแต่
บาเด้อบาเด้อ มาช่วยกันกินมักหลายอย่างตำถั่วก็ได้ สองคนกินสิบ่เบิด ขอเอาไว้ข้างล่างพี่น้อง ตั้งไว้ข้างล่าง
ว่าซั่น
อย่าจะจกตากัน
โอ้ คืออยู่คืออยู่
ยุบเอา
เอา
กับอันนั้นเนี่ยก็หาของมือหากินยาก มันจางหน่อยนะ
แมงสังน้อย
โอ้แซ่บอันนั้นเฮ็ดป่น จนบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ดับ
ไม่อยู่ไสได้ ไม่อยู่ไส
ว่าแมงสางน้อยมันมากินอันนั้นนี่ใบ ต้นคูน แบบม่วง ก็สิดับหมอเขาฉีดยามันดับสาบสูญ เบิดเลย ปลาขาวหน่อย
แนวกินถือใจ กินข้าวกับหยังก็แซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม กินผักก่อนนะ อืม
โอ้ เป็นแซ่บเนี่ยอ้าย
กรอบอยู่
ลองจะค้ำมันกันนะ
กรอบ
นี่เขาตายของเนาะพี่น้องเอ้ย คำมันยังจักบาทก็ได้เด้อ
ยุบยุบยุบเอาละ
กินกับพ่อเฒ่าบ่ได้เด้คำใหญ่พ่อเฒ่าตีเด้
อืม เต็มปากเต็มคำ อืม
เกือบมันคาคอ
อืม คำใหญ่โพดบ่
คำใหญ่มันยังแซ่บ คำหน่อยมันบ่สะใจ
อืม แมงกุดจี่ หากินยาก อืม
เขาว่าเสือจะร้องไห้
แป้งกันนะเขาขาย มันถึกๆอะ เพราะมันหายากบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อน มันยังหลาย เราก็ไถไร่ไถนาเขาเอาแต่งัวไถควายแหละแต่ก่อนเนาะ มันก็หลายเดี๋ยวนี้เขา ว่าแต่รถไถมันบ่ค่อยมีหรอก ดับเบิด
คนก็บ่กินน้ำเนี่ย
หืม
คน
แม่น แต่ก่อนน่ะเขาขุดเอาเด้สมัยนี้บ่ได้เขาเอาไฟน่ะ ไฟรอบแมลงเบิด
โอ้
จวดบ่ ถ้าสั่งว่าบ่จวดปานใดนะ กินปูนะ ปูดอง
โอ้ แซ่บเลย
เฮ็ดป่นเนาะ ปลาขาวนี่ ตำแจ่วตำป่นโอ้สุดยอด
ยามหนาวๆเลยอ้าย ลงไฮ่ลงนาแล้ว ตำบักถั่วอะ เข้ากันคักเนาะ แล้วนี่มันบ่กินแล้วเนี่ย เล็กน้อยน่ะ เข้าแล้วเซเว่น
แม่น โอ้ อยู่คำใหญ่ๆเลย
โอ้ย ฮะ ปาด เอา หนึ่ง สอง
โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บ
นัว
แซ่บคือเก่า นี่
อิ่ม ไป
สิ่งที่เด็ดก็คือตัวนี้เพิ่นเนี่ย โอ้ย ดีใจหลายที่ได้กิน หลายสิบปีได้กิน เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ ใช่ ช่วยกดแชร์ กดเป็นกำลังใจ แล้วก็กดติดตามเพื่ออันนั้นเด้อพี่น้อง สิ่งที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสองอ้ายน้องเฮาก็สิอำลาพาจากพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำบายดี
สบายดี FC บ่าวทอง
สบายดี
สบายดี ไป เฮา